สวัสดีครับผม สวัสดีไปทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะครับผม ดูแฮกเตอร์ CAT951C ครับ ล้มต้นไผ่แล้วก็ต้นนี้ออก 2-3 ต้นนี่แหละครับพอแมคโครปุ้งกี้ฉีกแล้วครับปุ้งโค ปุ้งกี้ฉีกแล้วครับพี่น้องให้สร้างเสื่อมจังน้อยนี่แหละครับ ครับโดยองค์เย็นนะ ดันต่อไผ่ โอ้มันมาขันน็อตเตะนั่นฝากระโปรงคือรุดจังสั้น ว่างเสียตัวเดียวเตะ ฝาข้างรถสวมแต่แรงแต่แรงแค่นี้ ตอนนี้ต้นไผ่เนี่ยออกหมดเลยครับเนี่ย ตัวสี่กอก เอา ตัวส่วนวนนี่ออกก่อนที่ ขึ้นมาเรียบมันกระดันยากแล้ว เอาตกใส่รถวัดเด้อ ร่วมด้วยช่วยกันครับ แมคโครแฮกเตอร์แมคโครมุ่งยีฉีกก็แฮกเตอร์มาทำแทนครับมาทำรอ แล้วดันป่านี่สบายเลยแฮกเตอร์ครับจะเร็วกว่าแมคโครนะ ถ้าดันป่าเล็กๆนะต้นเล็กๆเนี่ยครับก็จะเร็วอยู่ เอา นั่น นะต้นไม้ใหญ่ก็ไม่สู้แมคโครครับ เพราะว่ามันฉีกรากออกยาก ตำนานนี้ยังมีลมหายใจครับผม เอาไม่ห้างไว้หุ่น เอาเมื่อกี้จากออกครับแม่หูบ้า อ๋อเมื่อกี้ทางออกครับแม่ ให้มันทางสายแตกเด้อ หลังจากเปลี่ยนเนี่ยก็ หัวเซมเมอร์อะไรใหม่นี่แหละครับตั้งใจจะเปลี่ยนให้แล้วก็ มาทำงานเลยงานแรกเลยตรงนี้ ไม่มีควันเลยครับเปลี่ยนหัวเซมเมอร์ใหม่แล้วพี่น้อง แต่ก่อนจะควันขาวนะ โอ้เครื่องหนักก็ไม่มีควันเลยครับผมนี่มันเนี่ย แต่ก่อนควันขาวเต็มหมดเลยนะ ก่อนที่จะไม่ได้เปลี่ยนหัวเซมเมอร์น่าจะทะลุนานแล้วครับหัวเซมเมอร์ เพราะว่าหัวเซมเมอร์นี่พร้อมรถเลยครับ รถก็40 ปีแล้ว เพิ่งเคยเปลี่ยนหัวเซมเมอร์ คุณแกซื้อมาไว้จน แกเป็นตัวกัดหัวเซมเมอร์จนเสียครับพี่น้องจนหามาเห็นจะได้ซื้อไม่เลย นี่นะครับที่ยังมีอะไร สั่งกรุงเทพเลย ห้วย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  เอาดีๆเด้อห้วยบุ้มหัวนี้เด้อ อยากร้อย โอ้แทรกเตอร์เอาออก3ต้นมันตัวนี้ครับต้นบางไงไม่ได้มาถ่ายคลิป เพราะว่าผมกาเคลียร์ให้สร้างอยู่ สร้างเสื้อปุ้งกี น้ำมันไฮขาดแล้วเนี่ยปั๊มห้องกันเลย มาสีกออกงัดออกก็ฉันบอกแล้ว รถเก่าแล้วครับผม30ซื้อมาประมาณ33 ปี ซ่อมใช้งานไปเรื่อยๆครับ ไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่ครับ ไว้ตักหินสต็อก เวลาแมคโครไม่อยู่ก็ดันป่าเสื้อกันแบบนี้ก็ได้ครับพี่น้อง ข้านึงจกข้านึงดันข้านึงต้มไปซอยกันครับ โอ้หิวเขาให้บัดเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผม ช่างโทรมาแล้วเดี๋ยวไปหาช่างก่อนครับ ช่างเชื่อมปุ้งกีก่อน